สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับคุณครูวาในห้องเรียนปฐมวัยนะคะ วันนี้คุณครูมีผลงานของเด็กๆมาให้ชมกันด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยค่ะ
คนคนนี้ ที่มีความหมายยิ่งใหญ่ ที่รักหมดเต็มหัวใจ ให้ฉันตลอดเวลา คนคนนี้ อบรมสิ่งดีล้ำค่า สั่งสอนด้วยใจเมตตา ความรักไม่เคยน้อยไป
คุณครูขอขอบคุณผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ ที่ให้ความสำคัญในการจัดการเรียนการสอนและความร่วมมือเป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย